ยืนยันเปิดตัว OPPO Reno Ace 2 วันที่ 13 เมษายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon 865 รองรับ 5G มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัว ดีไซน์วงกลมแบบใหม่ ยืนยันเปิดตัว OPPO Reno Ace 2 วันที่ 13 เมษายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon 865 รองรับ 5G มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัว ดีไซน์วงกลมแบบใหม่ เรียกว่ามีข่าวมาสักพักแล้วนะครับ กับ smartphone รุ่น OPPO Reno Ace 2 ล่าสุดครับก็ได้มีการประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยจะเปิดตัวในวันที่ 13 เมษายนนี้ครับ และได้โชว์ภาพดีไซน์ตัวเครื่องโฉมใหม่ของ OPPO Reno Ace 2 ออกมาด้วยครับ โดยมีหน้าจอไร้ขอบ เจาะรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole Display ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ที่มีดีไซน์ใหม่ อยู่ในแถบวงกลมครับ ที่มีบอดี้สะท้อนแสงแบบสีนีออน พร้อมยืนยันใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 865 ที่รองรับการเชื่อมต่อ 5G อีกด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นๆของ smartphone รุ่น OPPO Reno Ace 2 ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ